นี่ How many you want? One. Just one.
น่ารัก ไปนั่งดูเขาชัดๆ ไม่รู้หิวหรืออะไรของมัน อ๋อมีจานให้ด้วย นี่
เป็นอาหารเวียดนามแบบ signature ไปแบบที่ไหนก็มีเป็นร้านรถเข็นอารมณ์แบบขาย ลูกชิ้นทอดบ้านเราก็จะมีไข่เจียวแล้วก็
ที่คือซอสความน่ารัก
มีซอสแล้วก็มีอ่ะมึงกินไป
เราจะมาลองชิม bánh mì
bánh mì เรียกว่าอะไรนะคะ
bánh mì
อะไรนะคะ
bánh mì
อะไรนะคะ
bánh mì
เหมือนแบบ Subway บ้านเรา
มันกรอบ มันอร่อยที่มันกรอบอ่ะ กรอบมากฟังเสียง
รีวิวความกรอบนะคะ อืม โอ้ยกูรีวิวไอ้สัส อืมอืม อืม ไอ้เหี้ยมึงดูกู ตกกระปรกมันหายคนไทยเนี่ย
ใช่กว่า แบบเป็นปีศาจ ไม่ได้
เลอะเทอะที่หายมันกินกันเพื่อนอ่ะ
อืม มึงเลอะไหม
เลอะไอ้ เลอะพวกมึงนี่แหละ
เขาบอกว่ามัน ไม่ใช่กัญชานะกัญชาเสรี ประเทศนี้มียัง ยัง ประเทศกูมี